Feeble humans. Let us give you our power. Soon, you will become unable to resist this intoxicating power.
อือหือมันฉีดเชื้อใส่กูแล้ว
Hey. Hey, wake up.
Uh, ay, ay. Crawl out of one hole and into another.
You want to tell me what's going on here?
Americano, see? Now what brings a bloke like you to this part of the world? Oh, hey, easy, whoever you are.
Name's Leon. Came here looking for this girl. Seen her?
What, are you supposed to be a cop or something? Nah, you don't look the type.
Maybe.
Okay, let me guess. She's the president's daughter?
<laughs> That's too good for a guess. Want to start explaining?
Psychic powers. Nah, <laughs> just kidding with you, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
And who might you be?
Me llamo Luis Serra. I used to be a cop in Madrid. But now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite the ladies' man.
Why'd you quit?
Phew, policia. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for it. Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore.
Used to be a cop myself. Only for a day, though.
I thought I was bad.
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force.
That is the incident with the viral outbreak, right? I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department.
อือหือคุยกันสบายใจเกินไปแล้ว
Do something, cop!
อืม
After you.
Now!
โอ้มันหาจังหวะอย่างนี้ได้ไงวะ ไอช็อตเฮียเนี่ยกูรู้สึกว่าแม่งเท่เกินไปแล้ว ไอ้หลุยไปแล้ว
It's Leon. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was uh, a bit tied up.
You're okay, right?
I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere.
What happened to him?
He managed to escape.
Do you have a fix on the location of that church?
No, but apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village.
อือฮึเราอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ย อ่านี่จุดเริ่มเกม อือฮึเราโดนจับตรงนี้ แม่พากูมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
Over here, stranger.
ทั้งนี้เลยคนแปลกหน้า มึงนี่ไม่ได้ทุกที่ แม่ให้กระสุนปืน sniper เหมือน เหมือนบอกให้ซื้อปืน sniper ตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวค่อยไปขอสำรวจดูรอบๆก่อน
Got something that might interest you. <laughs> Got a selection of good things on sale, stranger.
อือฮึเดี๋ยวค่อยมาซื้อแป๊บนึง ข้างหลังมันจะมีที่ซ่อนของอยู่ โอเค ได้เวลาเพิ่มพื้นที่ของกระเป๋าแล้ว โอเค ต้องจัดกระเป๋ากันหน่อยอือฮึแต่กระเป๋าดีๆ เพราะว่าจะซื้อ sniper แล้ว จำได้ว่า sniper มันแนวตั้งยาวนะ โอเค ประมาณนี้
Welcome. What are you buying?
โอ้ อย่างแพงเลย กระเป๋าไซส์ M เนี่ย ขอดูสไนสไนหน่อยดิ โอ้ สไนยังถูกกว่าเลย
Is that all?
อืม ดีนะกู อันนี้เรียบร้อยเยอะ อืม อือฮึ กูพยายามหาที่ให้ได้มากสุดแล้วเนี่ย อืมโอเคประมาณนี้
Thank you.
ที เอ็ม พี อย่าเพิ่ง <laughs> ยังไม่มีพื้นที่
What are you buying?
อ่าจูนอัพเนี่ยจะเอา อืม เอากระสุนก่อนดีไหม อืมเอากระสุนก่อนดีกว่า
Is that all, stranger? <laughs> Thank you.
ก็ไฟ power โอเค
Thank you. Come back anytime.
ปืนพกนี้ใช้ได้ยันจบเกมเลยปืนดีมาก แต่จริงลูกซองก็โอเคนะ คือไม่ได้เน้น เอามายิงกับศัตรูเท่าไหร่ อืมเน้นเขาเรียกว่าไง เน้นเอาไว้ยิงผลักเฉยๆอะ โอเค มา ใครมันโยนนักหนาวะ มาตั้งรับทางเดียวดีกว่า อือฮึ โอเคหมดยัง อือฮึมา อือฮึแตกแตกหมด อือฮึ เอ้า ทำไมไม่โดนอ่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอเค น่าจะปลอดภัยใน ระดับหนึ่ง อาจจะไม่ปลอดภัยมากแต่ก็ น่าจะพอได้อยู่ อือฮึ มาเคลียร์เทม อือฮึ คุณกำลัง reload อยู่ใจเย็น อือฮึ โอ้ยกำลังมาเพียบเลย โอเคเรียงหมด อือฮึ โอเคในระยะแคบ อุ๊ยหืม มันวิ่งมาโดนอีก เหี้ยของไม่แตก จะหัวแข็งไปไหนในแต่ละคนเนี่ย อุ้ยหืม ต้องกินแล้วว่ะ ผมกินไข่ก่อน ไข่มีเยอะ เชี่ยแต่ละคนมันหัวแข็งกันจังวะ โอเค อือฮึ ผสมกันก่อน โอเค ทางนี้ไปก็เก็บของเลย เพราะ ไม่มีศัตรูแล้ว เรียกว่าเคลียร์เคลียร์เน้นๆ ไม่มีอะไรไหมที่ยังไม่ได้เก็บ โอเคเก็บหมดแล้วเนาะ ในบ้านนั้นน่าจะมีอยู่นะ อือฮึ หมด อือฮึ มีอีกไหมข้างบน อืมไม่มีเอ้ยนี่ไงนี่ไง ไม่มี กูจะน็อกดาวน์ทำไมเนี่ย อืมช่างมัน เฮ้เจอแต่ของว่างเลยวะ อือฮึ ข้างบนนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ดีนี่ขึ้นมา ขึ้นมาเจอของว่างไหมเนี่ยอ๋อไม่เจอนะ ตังมีหมื่นกว่า กลับไปคงซื้ออะไรไม่ได้อะพ่อค้าตรงนั้นอ่ะ อืม ช่างมันดีรวดเลย ตอนแรกกะว่าจะไปกลับไปหาพ่อค้าไปแบบ เขาเรียกว่านะ อัปเกรด อัปเกรดที่เก็บกระสุนปืนนะเราจะได้กระสุนฟรี แต่ช่างมันขี้เกียจ อืม มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ อืม อืมกูว่าข้างในนี้ต้องเจอเยอะแน่ๆ แถมทางแคบๆด้วย ลูกซองไว้ก่อนเลย เยอะละ หัวหลุดแล้วแม่งไม่ตายเลยนะ หัวระเบิดมันก็ตายหน่อยดิเออ แล้วก็ให้กระสุนกูบ้างอย่าให้แต่ตังค์ งูมีตังค์กูไม่ยิงพ่อค้าก็จบเลยนะเนี่ย โอเคไม่มีแล้วตรงนี้ หืม มา อยากเปิดก็ตามมา ตามมาเลยมา เอา หัวระเบิดดีดี มันก็อึดเกิน นี่ขนาด original ยังอึดขนาดเนี้ย กูยังไม่นึกภาพยังไม่อยากนึกถึงภาพรีเมคเลยอะ อือฮึ กูเคลียร์จนหมดอะ โอเค เอาทางตัน อือฮึของอะไรก็ จะเต็มหมดแล้ว ต้องเก็บตังค์ซื้อกระเป๋าแล้วมั้งเนี่ย อือฮึ จับปลาได้ปะเนี่ย เอือที่เต็มไม่บ้า ต้องกินเอาละ แต่ที่เต็มแล้วอะ อืม ปลากระพงปลากระพง ไอ้เหี้ยโอ้โห ปลามึงตัวใหญ่ไปไหนวะเนี่ย แดกแม่งแดกไม่ได้ด้วย เฮ้ยต้องต้องทิ้งอ่ะ นี่เหลือก็ช่างแม่งแล้วได้ปลามาตัวหนึ่ง อืมเสียดายเลยอ่ะ จะกลับไปซื้อกระเป๋าก็ไม่ทันแล้วเออช่างมัน อือฮึ อ้าว ที่เต็ม อ้าวที่เต็มโว้ย ต้องทิ้งอ่ะ อืมต้องทิ้งเสียดายอ่ะ ช่างมัน เราหาเก็บใหม่ได้เรื่อยอยู่แล้วพวก อะไรพวกอาวุธระเบิดอะไรพวกเนี้ย ปริศนาภาคนี้บอกเลยว่าง่ายมาก ถ้าใครผ่านตา หรือปริศนาภาคเก่าๆอ่ะ ภาคเก่าๆมันซับซ้อนไง ภาคนี้เขา simplify ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น อืม จนกูรู้สึกว่าแม่ง เอามาให้เด็กเล่นไปเนี่ย แต่ก็ช่างมัน ก็ยังถือว่าสนุกอยู่นะไม่ได้ไม่ได้มองมันแย่อะไร เพราะภาคนี้มันเน้นแอคชั่นอยู่แล้ว
You carry the same blood as us, it seems. Nevertheless, you're an outsider. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences.
What? Same blood.
อืม